ชีวิตที่ดูไบ แอน มิตรชัย เศรษฐีขับรถตามจีบขอเป็นเมียสาม นางเอกลิเกและนักแสดงบอลิวูดสัญชาติไทย แอน มิตรชัย เผยที่ต้องหายหน้าหายตาไปจากวงการหลายปีเพราะไม่สบาย ใช้เสียงไม่ได้กระทบงานจนต้องหยุดพัก พร้อมเล่าเรื่องที่เศรษฐีดูไบสายเปย์มาจีบขอให้เป็นเมียน้อย ถ้าเป็นภรรยาคนที่หนึ่งก็อาจจะคิดดูก่อนมีสิทธิ์ แต่เขาขอให้เป็นภรรยาคนที่สาม เขาก็มาจีบมาเปย์อ่ะมีการพูดคุย บอกว่าจะเซ็นเช็คให้เลยอยากได้เท่าไหร่ เขาอยากที่จะใช้ชีวิตกับเราแบบแต่งงาน ไม่ได้ตอบเขา ถ้าเป็นคนอื่นก็อาจจะให้เซ็นเลย แต่เรามีความรู้สึกว่าถามแบบนี้มันสองแง่สองง่าม เราเป็นคนไทยไม่อยากให้คนอื่นมองเรา แต่ในเรื่องของศาสนาด้วย ถ้าบ้านเราคือเมียน้อย ดังนั้นมันเป็นกฎคนละแบบกัน เขาเข้าใจไหมว่าที่เมืองไทยต่างกัน แอนบอกว่าจริงๆศาสนาของฉันเป็นข้อห้าม ถือว่าเราทำผิดเป็นบาป ยังไม่ได้คิดจะเปลี่ยนแปลงศาสนา เพราะเขาก็ถามเรื่องนี้ เราบอกอันนี้มันต้องเป็นเรื่องที่หลังจากที่ใจเราชอบหรือเปล่า ความสัมพันธ์แค่ไหนเขาถึงถามเรื่องนี้ เขาตามแอนมาสักระยะแล้วค่ะ เดิมทีเราคุยกันเรื่องสินค้าไทยเอาไปส่งออก ก็มีการแชทคุยตั้งแต่วันแรก เขาก็ออกความรู้สึกแล้วว่าชอบ วันแรกที่เขาขับรถมา เขาขับโรลรอยตามเรา ยากไหมที่จะตัดใจจาก offer ที่ใหญ่ขนาดนี้ ไม่ได้ยากอะไรนะ ตัวแอนเคยผ่านสถานการณ์อยู่อินเดีย แล้วถูกคนอินเดียจีบ รู้อยู่แล้วในส่วนที่เป็นอิสลามมีเมียได้หลายคน เราไม่ได้รู้สึกว่าเขาทำกับเราน่าเกลียด เราก็แค่บอกว่าในบ้านฉันยังไม่ได้ ถ้าไม่นับลูกเริ่มอยู่คนเดียวได้แล้ว ใช่ค่ะ อยู่มานานแล้วด้วย แอนจะมีช่วงเวลาถือบวชของแอน แอนก็จะอยู่ของแอนปลีกวิเวกแบบนั้น